ละลายไปเลยแต้วณฐพรจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ไฮโซไนหวานละมุนทุกซีนจริงๆแต้วณฐพรเซอร์ไพรส์วันเกิดหวานใจไฮโซไนภาพหวานละมุนโรแมนติกทุกช็อตทุกซีนจริงๆรักหวานมากขึ้นทุกวันสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับหวานใจปนัยพรประภาที่ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญใดๆวันพิเศษของใครจะเห็นถึงความใส่ใจของกันและกันเสมอล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของแฟนหนุ่ม ยี่สิบสี่ มีนาคมแต้วขอทุ่มเทด้วยหัวใจทำเซอร์ไพรส์แบบประทับใจกันไปเลยเรียกว่าเจ้าตัวเห็นแล้วถึงกับยิ้มแก้มแตกไปเลยซึ่งเซอร์ไพรส์ครั้งนี้เธอได้เชิญนักร้องในดวงใจพี่น้อยวงพรูและพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกมาร้องเพลงในงานและเธอได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า Mission Complete นอกจากนี้แต้วยังได้จับไมค์ร้องเพลงให้กับไฮโซไนอีกด้วยหวานละมุนกันไปทั้งงานเลยจริงๆหลายคนเห็นแล้วต่างบอกว่าเป็นงานวันเกิดที่จัดได้โรแมนติกสุดๆและอยากจะว้าไปถึงวันแต่งงานเลยทีเดียวขอขอบคุณภาพแต้วแวว underscore ณฐพรประไนภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ